สวัสดีจ้า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดน้ำหว่านหางจระเข้ลอยแก้วจ้า มีใบเตย มีหว่านหางจระเข้นะจ้า มีเกลือ น้ำตาล อันนี้น้ำเปล่าแช่น้ำเกลือไว้เด้อจ้า เพราะว่าเราจะเอาไอ้หว่านหางจระเข้ที่เราปอกเปลือกแล้วจ้า ที่เป็นวุ้นมันก็มันจะเป็นเมือนๆเนาะ เราจะมาล้าง ล้างเมือกมันออกเนาะ มันจะได้บ่เป็นพิษเนาะจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะมาปอกกันเลยจ้า ใจเย็นๆจ้า เวลาปอกเพราะมันมึน เดี๋ยวเราปอกแล้วเราก็สิได้แช่น้ำเกลือเนาะ แล้วก็ล้างเมือกออกให้มัน ให้มันหมดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้ม เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยจ้า หั่นเป็นชิ้นน้อยๆเด้อจ้า เป็นแบบ เส้นๆเนาะจ้า อันนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ล้างสามสี่น้ำให้มันเซาเมินเนาะ อันนี้ก็เซาเมินแล้ว หลายอย่างเด้อจ้ะ เป็น ไทยเนาะ จะว่าเป็นสมุนไพรก็ว่าได้เพราะเป็นหว่านหางจระเข้ ใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า หวานหน่อยหวานหลายก็ตามใจชอบเลยเด้อจ้า อันนี้เราก็ใส่ใส่หน่อยนึงก่อน ถ้าเราว่ามันบ่หวานเราก็ใส่ใหม่ได้นะจ้ะ ใบเตยมันน้อย มันสั่น มัดแล้วมันก็แตกออกนะ เดี๋ยวทาให้น้ำเดือดก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะมาใส่ไอ้ หว่านหางจระเข้กันเนาะจ้า น้ำเราก็เดือดแล้วนะจ้า เดี๋ยวเราเอาใบเตยออกเลย เดี๋ยวซิมเบิ่งความหวานเราพอดีบ่ โอเคจ้ะ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราสิใส่ หว่านหางจระเข้ได้เลยจ้ะ เราต้มไปจักสี่ห้านาทีแล้วจ้ะ ต้มต่อเลยสี่ถึงห้านาทีนะจ้ะ นี่ก็ครบห้านาทีแล้วเด้อจ้านี่หกนาทีแล้วแหละ เลยไปนิดหน่อย เดี๋ยวเราปิดไฟได้เลยจ้า จะกินร้อนๆหรือว่าไอ้ใส่น้ำแข็งก็ได้เด้อจ้า กินบ่เบิดเราก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ได้จ้า นี่จ้า น้ำว่านหางจระเข้เฮาเสร็จแล้วจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า